อันนี้มันชื่อเดียวกับเมตตามหามงคล
โอ้โห สวยๆวันนี้ฮะมีเซลล์ฮะเซลล์ฮะ
ต้นธรณีค่ะ
50 บาทฮะ นี่ฮะ50 บาทเองกระถางละ50 บาทพญาจงอางก็50 บาทฮะเนี่ยวันนี้เซลล์ เนี่ย พิเศษเด็ดๆฮะ จากร้าน Wonder Farm ฮะ ของน้องพีทฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กมาเดิน ตลาดนัดต้นไม้นะที่ ของโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะมาที่ร้าน Wonder Farm ของน้องพีทฮะนะก็มีไม้สวยๆเยอะเลยฮะ วันนี้ ติดป้ายเซลล์ฮะ เซลล์เด็ดๆฮะราคาถูกๆฮะ50 บาทบ้าง100บ้างฮะ นี่ไม้ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ดูฮะ อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้นางกวักค่ะนางกวักป่า
นางกวักอ๋อ50 บาท เนี่ย ช้างเผือก150นะ นี่ฮะ ใบนาค120นะ ใบเงินใบทองใบนาคนะ นี่ เป็นกระเช้าสวยๆเนี่ย150 100นะเนี่ย มีปลูกตระกูลพวก แคคตัสต่างๆสวยๆฮะนะ
ตระกูลค่ะ
นี่ตระกูลคล้า เป็นไงบ้างคล้าอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ก็มีอันนี้ค่ะตีนกระต่ายน่ารักน่ารักอันนี้ 150ค่ะ
โอ้โห ตีนกระต่ายโอ้เพิ่งได้ยินชื่อ
ส่วนนี้นะคะนกยูงถ้ากระถางเล็กก็200มีต้นนั้น300 บาท
ต้น อันนี้ คล้าอะไรเนี่ย
นกยูงเขียวค่ะแต่ว่าพันธุ์ไทย
นกยุงเขียว ชื่อนกยุงเขียวแต่ใบสีสวยนะ
ใช่ข้างหลังแดงข้างหน้าเขียว
หลังแดงข้างหน้าเขียวนะ
อ่า
อย่าเข้าใจผิดฮะ <laughs> อันนี้ บอล
บนดำแบล็กเมจิก
ดำแบ็กเมจิกราคาอยู่ที่ไหร่ท่านี้
ต้นเล็ก50 บาท
50 บาทอ้าวราคาเริ่มเซลล์แล้วเนี่ยช่วงนี้ใครสนใจอยากจะสะสมช่วงนี้ราคาถูก อันนี้
ตัวนี้บอนสีชื่อพญาขอมค่ะ
พญาขอมโอ้โห เนี่ยสวยนะพญาขอมเนี่ย
จะดำใช่ค่ะดำเลย
ออก ดำแดงดำออกแดงจนดำเข้มอะนะ เท่าไหร่5,000
ต้นใหญ่ 5,500 ต้นเล็ก 3,500ค่ะ
อ๋อ
บอนสีราคาปลีก
5,000อันนี้ 3,500อันนี้ 5,000โอ้โห
อันนี้โตมาเป็นแบบ
นี่ชุดเล็กๆเซลล์เนี่ย400 บาทนะ โอ้ก็มีหลากหลายเลยฮะนะ
ต้นเล็ก50
นี่ อันนี้500
ส่วนเสน่ห์จันโกเมนก็มี50 บาทโตมาเป็นแบบนี้
สวยๆทั้งนั้นเลยฮะเนี่ย
นี่เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ
อันนี้ 3,500บดินทร์เดชา
โฮบายา ตัวนี้มีความสวยหน่อยเป็นลูกไม้ผสมเมล็ดไม่มีชื่อค่ะ
นี่ ตัวนี้ลูกไม้ ไม่มีชื่อเท่าไหร่เนี่ย
เหมือนขายสิทธิ์อันนี้ขายอยู่ 7,000 ค่ะ
7,000โอ้โหขนาดไม่มีชื่อยัง 7,000 เลยฮะเนี่ย
ขายสิทธิ์มีต้นเดียวก็เอาไปจดทะเบียนได้เลย
ใช่ ใครที่อยากจะได้แล้วไปตั้งชื่อเลยฮะนะ
เนี่ยค่ะโกเมนโกเมน
ขายสิทธิ์เลยฮะ 7,000 ฮะต้นนี้โอ้โหสวยมาก
จะมีหน้าสีแดงกับหน้าสีชมพู
นี่แดงชมพู
อันนี้50 บาทอ๋อทรงกำมะหยี่
นะ ต้นละ 7,000 ฮะเป็นลูกไม้นะ
ใช่เป็นลูกไม้ผสม เธอ
ตัวนี้
น่าซื้อนะ เอาไปเลี้ยง
สวยนะเนี่ย
อันนี้ชื่อเอกราชบอนเก่า
เอกราช บอนเก่านะ
เนี่ยเหรอ 4,000 ค่ะ เนี่ยเหรอ
4,000
พญาจงอาง เนี่ยต้นใหญ่แบบ เนี่ยค่ะ
โอ้โห นี่ก็สวยฮะ
มันจะใหญ่เหมือนกันนะ
อันนี้นี่อะไรเนี่ย
อันนั้นชื่อพระธาตุพนมบอนเก่าค่ะ
อ๋อพระธาตุพนมบอนเก่า
ตัวนี้ใหญ่แล้ว
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ขายอยู่ 5,500
5,500โอ้โห
บอนสีก็ถูกแพงนะ
ก็มีก็คือบอนเก่านี่ อันนี้ต้นตำรับเขาอยู่ตรงนี้แหละฮะบอนเก่านะ
ส่วนใหญ่จะเป็นบอนสายเก่าค่ะ
บอน เนี่ย
แต่ค่อยๆดูมันจะทำกัน
นี่ฮะต้นธรณีสารก็มีฮะไม้มงคล เนี่ยต้นละ200
ใช่ค่ะเป็น
ธรณีสาร
ปลูกในบ้านอะไรเงี้ย
ใครที่จะปลูกบ้านปลูกเรือนปลูกศาลพระภูมิอะไรอย่างเงี้ยสร้างเนี่ย
ก็มีต้นนี้
ไม้พวกนี้ไม้มงคลฮะ ปัดเขาเรียกว่าปัดเสนียดจันไรนี่ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้50พญาละใบ
50พญาไร้ใบ50ส่วนใหญ่ตรงนี้ก็50 บาทฮะนะ เนี่ยไม้สวยๆทั้งนั้นเลย จันโกเมนเนี่ยก็50นะ ช่วงนี้เซลล์ฮะเซลล์ราคาถือว่าโอเค พอได้พอได้
ลองเลือกดูค่ะพอดีปลูกด้วยกันแล้วมันจะพันๆอยู่
นี่
ต้นนี้ก็โอเค
พวกพลูต่างๆนี่ก็50 บาทนะ พลูหินอ่อน พลูงาช้างอะไรก็50 บาทฮะเนี่ย นี่ตระกูลนี้50 บาทหมดใช่ไหม
ใช่ค่ะยกเว้นต้นใหญ่นะ
โอ้โห
ต้นเล็ก50
นี่ฮะ
มีเงินหลาย
เนี่ยน่ารักน่ารักฮะนะ
ตัวเล็กๆเอาไป
ใครสนใจอยากจะ เนี่ยติดต่อมาเลยฮะเนี่ย Wonder Farm นะส่งออนไลน์ด้วยนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ